อย่าใจร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมคุณถึงใจร้อนได้ขนาดนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีมะโรงค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวปีมะโรงดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ นัทได้เลือกไพ่มาแล้วนะคะทั้งหมด หก ใบแทน หก เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะและไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอเพราะมันคือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณอย่างที่นัทเกริ่นนำไปก่อนหน้านี้นะคะว่าชาวปีมะโรงเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความรุ่มร้อนนะค่อนข้างที่จะเป็นสาวฮอตหรือไม่ก็หนุ่มฮอตก็ได้นะคะที่ฮอตตรงนี้ก็คือเป็นคนใจร้อนนั่นเองค่ะให้ระมัดระวังด้วยค่ะลูกภายนอกของคุณหรือว่าคนที่มองเข้ามาอาจจะมองดูว่าคุณเป็นคนใจเย็นนะคุณเป็นคนที่จัดการหรือว่าควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆได้แต่ว่าจริงๆแล้วคุณเก็บความใจร้อนของคุณนะคะเอาไว้แล้วมาแสดงออกให้กับคนรอบข้างคนที่ใกล้ชิดกับคุณนะคะตัวอย่างเช่นเอ่อพ่อแม่พี่น้องคนรักหรืออะไรแบบนี้นะคะอันดังนั้นให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะในเรื่องของอารมณ์ค่ะ ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีมะโรงสักเล็กน้อยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือมากเลยนะคะแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากในขณะเดียวกันค่ะคุณเป็นคนที่มีความพราวในตัวเองค่ะภาคภูมิใจในตัวเองมากๆกระตือรือร้นนะคะแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวค่ะนอกจากนั้นนะคะยังเป็นคนที่แข็งกร้าวแล้วก็ยืนหยัดและแน่วแน่ด้วยชาวปีมะโรงคุณเป็นคนที่มีศิลปะหรือว่ามีวาทศิลป์ในเรื่องของคำพูดนะคะ มักมีความคิดเห็นดีๆหรือไม่ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆให้กับคนรอบข้างค่ะในขณะเดียวกันคนที่เกิดในปีมังกรนะคะหรือว่าปีมะโรงเนี่ยค่ะคุณจะไม่ค่อยผิดหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะคะคุณก็จะมีหนุ่มๆอะค่ะมามารุมจีบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่เกิดขึ้นถูกคือไม่ใช่ว่าชาวปีมะโรงทุกๆคนจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีสาวๆเนี่ยแหละค่ะมาตามจีบคุณเยอะมากๆเลยนะคะ ในขณะเดียวกันข้อเสียของคุณนะคะคือบางทีอะค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่หมกมุ่นในเรื่องของสมบัติมากจนเกินไปคือเป็นคนบ้าสมบัติคือแน่นอนลักษณะนิสัยของชาวมังกรนะคะเป็นคนที่ชอบสะสมในเรื่องของเงินทองแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะอ่าโอเคค่ะเรามาดูกันต่อนะคะอย่างที่เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้ตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อนนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้ให้มากๆเลยเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเยอะแยะมากมายมารุมคุณนะคะตัวอย่างเช่นมาขอความช่วยเหลือมาถามคำถามบางทีทำงานอยู่อะค่ะตั้งใจที่จะโฟกัสงานของตัวเองโดยเฉพาะกับคนที่ทำงานกับผู้คนเยอะๆในสำนักงานในออฟฟิศอะไรแบบนี้ค่ะตั้งใจจะทำตรงนี้ให้เสร็จภายในเที่ยงนี้แต่ก็ไม่เสร็จเพราะว่าคนภายนอกเอาถามนู่นถามนี่นะคะไม่มีสมาธิสักทีนึงคนก็เลยจะเหวี่ยงไปสักทีสองทีนะคะนี่แหละค่ะจากสถานการณ์เหล่านี้ดังนั้นให้ระมัดระวังค่ะขอเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะดูว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไรอยากจะแนะนำว่าอะไรค่ะคำแนะนำที่เก้านะคะบอกว่าหยุดเพื่อที่จะเห็นบางอย่าง หยุดเพื่อที่จะเห็นบางอย่างบางทีอาจจะหยุดหยุดแล้วก็หาวิธีแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนก็ได้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวปีมะโรงคุณก็ยังเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนบ้าสมบัตินะคะคือจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของเพชรนิลจินดาหรือว่าของประดับตกแต่งแวววาวอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็มักจะหมดเงินไปกับพวกศิลปะอะไรพวกนี้แหละเพราะคุณมองว่าการแต่งตัวคือศิลปะคุณมองว่าการแต่งตัวก็คือการที่แบบโอเคให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติผู้คนให้เกียรติสถานการณ์นะคะดังนั้นนะให้เรามาระวังการเงินตรงนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันนะช่วงนี้เงินอาจจะหามายากสักหน่อยนึงสำหรับชาวปีมะโรงนะคะแต่ใช้ง่ายมากดังนั้นให้ระมัดระวังหน่อยนะคะขอดูให้คำแนะนำหนึ่งใบค่ะไพ่บอกว่าคำแนะนำนะคะบอกว่าความบังเอิญไม่มีอยู่จริง <laughs> บางทีอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลข้ออ้างนะคะในการซื้อของของคุณก็ได้นะยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานของชาวปีมะโรงจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะในกับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะกับทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณและในขณะเดียวกันคุณก็จะมีบริวารโดยปริยายค่ะบริวารโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งอะค่ะหรือว่าคนที่ตามหรือว่าคนที่เชื่อฟังในสิ่งที่คุณทำหรือว่าในสิ่งที่คุณคิดอะไรแบบนี้ค่ะอยู่พอสมควรในช่วงเดือนตุลาคมนะคะบรรยากาศณัฏฐ์บอกไปหรือยังคะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนตุลาคมสักเล็กน้อยนะคะอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะโอเคต่อคือคือบรรยากาศของงานนะคะมันเหมือนคุณกำลังเลือกที่จะตัดสินใจอยู่ว่าควรที่จะทำอะไรดีระหว่างหนึ่งกับสองนะคะกำลังคิดกำลังพิจารณาอยู่และในการพิจารณานั้นหรือว่าในสถานการณ์นั้นนะคะมันมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นอาจจะเป็นคนในที่ทำงานเองหรือว่าคนในองค์กรเองกำลังตัดสินกันอยู่เหมือนกันว่าควรที่จะเอายังไง A หรือ B ซ้ายหรือขวาหนึ่งหรือสองดีนะคะในช่วงนี้เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะ หนึ่งใบนะคะบรรยากาศในเรื่องของงานอาจจะเป็นปัญหานี้เองนะคะจากปกติที่เป็นคนมั่นใจในในตัวเองซะเหลือเกินนะคะกลายมาเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วว่าฉันทำถูกหรือเปล่าฉันเลือกถูกหรือเปล่าหรือว่าฉันตัดสินใจถูกหรือเปล่านะคะเปิดไพ่ให้อีกหนึ่งใบค่ะดูซิว่าจะยังไงต่อไปสุดท้ายนะคะคุณก็จะเลือกคือณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าไอ้ความเครียดตรงนี้ค่ะมันอยู่กับคุณไม่นานหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอปัญหาตรงนี้ผ่านไปหรือว่าคุณคิดตกมากขึ้นนะคะคุณก็จะกลายเป็นตัวของตัวเองได้เหมือนเดิมสดใสร่าเริงเหมือนเดิมและมีความมั่นใจได้เหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะเปิดไพ่ขยะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะให้กับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับชาวปีมะโรงช่วงนี้ก็ถ้าในพูดในเรื่องของงานประจำนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นค่ะอาจจะยังยังจำเป็นที่จะต้องออกสมัครงานไปก่อนหรือว่ายังคงหางานยังคงต้องแบบค้นหากันไปก่อนนะคะในช่วงนี้ยังไงณัฏฐ์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวปีมะโรงนะคะ ขอให้คุณได้ขอให้คุณโดนนะในงานที่คุณอยากที่จะทำ ดังนั้นอะถ้าอย่างนั้นคือเรื่องการงานงานงานหลักหรือว่างานประจำไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้หนึ่งใบดูซิว่าอาชีพเสริมหรือว่างานเสริมของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะทำอาชีพเสริมไปเลยจะดีกว่าไหมนะคะณัฏฐ์มองว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในการที่จะทำอาชีพเสริมค่ะคือระหว่างรองานประจำหรือว่าระหว่างรอเรียกตัวนะคะอาชีพเสริมเป็นสิ่งที่ดีค่ะและอาชีพเสริมนะคะข้อแรกเลยสามารถทำที่เกี่ยวกับของกินได้นะคะผลไม้ได้ค่ะหรือว่าเป็นอาชีพในเรื่องของคำปรึกษาหรือว่าความช่วยเหลือผู้คนก็ได้ตัวอย่างเช่นคุณถนัดในงานบัญชีคุณกำลังรองานบัญชีอยู่นะคะตอนนี้ก็รับ ทำบัญชีให้กับบริษัทเล็กๆหรือว่าร้านเล็กๆที่เขามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็เป็นไปได้และคุณจะได้รับการแนะนำและรับการบอกต่อนะคะซึ่งความสามารถของคุณนะคะมีคนเขาอยากคือสิ่งที่คุณทำได้ค่ะมีคนเขาอยากอาศัยความสามารถของคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะสำหรับอาชีพเสริม ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างค่ะนั่นก็คือในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะความรักในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวปีมะโรงนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาฟังอะนะคะผู้หญิงอาจจะมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์มากบางทีคุณผู้หญิงอาจจะเป็นผู้นำก็ได้หรือว่าผู้หญิงอาจจะเป็นคนที่คิดแล้วก็ตัดสินใจในการที่จะทำอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินไปลงทุนนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เองก็ตามหรือว่าการปล่อยเช่าอะไรแบบนี้เองก็ตามบางทีช่วงนี้บรรยากาศของคู่ของคุณน่ะนะคะอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะขายบ้านขายคอนโดหรือว่าการทำการปล่อยเช่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้ส่วนใหญ่ข้อสนทนาของคุณและก็คู่ของคุณนะคะจะเต็มไปด้วยเรื่องนี้หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการลงทุนและเรื่องของงานนะคะความโรแมนติกไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะหงุดหงิดง่ายค่ะในช่วงนี้ชาวปีมะโรง เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยดวงผู้หญิงค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะคะสำหรับชาวปีมะโรงเนาะมันเหมือนกับว่าบางทีดีไม่ดีนะคะสถานการณ์อาจจะเป็นตรงที่ว่าคุณ แฟนสามีหรือว่าสามีหรือว่าคู่มั่นคู่หมายของคุณนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเออกำลังกำลังโดนแบบพักงานหรือว่าโดนให้เลิกจ้างหรืออะไรแบบนี้ค่ะแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินหรือว่าเป็นคนตัดสินใจหรือว่าเป็นหัวหอกในเรื่องของการเป็นผู้นำครอบครัวค่ะเป็นช้างเท้าหน้าก่อนในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักคนโสดกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทแล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเริ่มหนึ่งใบนะคะหยิบไพ่หนึ่งใบค่ะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างรอคอยใครบางคนหรืออาจจะเรียกว่ารอคอยความรักด้วยเห็นแบบนี้นะคะดูเหมือนจะใจเย็นแต่จริงๆแล้วแอบใจร้อนลึกๆอยู่ข้างในนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยสามสิบกว่าแล้วยังไม่มีแฟนเลยฉันจะต้องมีแฟนแล้วเลยแบบเนี้ยนะคะ คือ <laughs> ไพ่ในเรื่องของอาการใจร้อนเนี่ยเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะแสดงว่าคุณแบบเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันต้องรีบแล้วอะฉันต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วถามว่าจะมีหรือเปล่ายังไม่มีเลยอะคือไพ่แต่ละใบคือ เต็มไปด้วยการรอคอยอะไรบางอย่างความคาดหวังที่จะมาบางทีคุณอาจจะรอคนรักเก่าก็ได้นะคะที่จะเข้ามาหรือกำลังรอใครสักคนหนึ่งให้ปรากฏในชีวิตของคุณก็ได้นะคะสำหรับคนโสดไพ่สามใบย้ำชัดแบบช้ำแบบเอ้ยไม่ใช่ช้ำชัดแบบ double แบบชัดแบบคูณสามเลยนะคะแสดงว่าช่วงนี้มันคือบรรยากาศของการรอคอยอะเนาะสำหรับชาวปีมะโรงนะคะโฟกัสอย่างอื่นไปก่อนก็ได้นะคะอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องของความรักเนาะในช่วงนี้นะคะ พอถ้าเกิดว่ามีเข้ามาอาจจะไม่โอเคก็ได้นะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความรักของคนที่มีคนคุยนะคะแต่ว่าไม่รู้ความสัมพันธ์เป็นยังไงเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะอืมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะคะต้องบอกเลยว่ามันก็ยังคงเป็นคือบรรยากาศจะคล้ายๆกับคนโสดสนิทเลยนะคะนั่นคือการรอคอยอะไรบางอย่างและมันเป็นการรอคอยที่ดูเหมือนแบบจะสิ้นหวังไปเรื่อยๆนะคะรอนานเหลือเกินรอจนเหี่ยวแห้งเฉาตายเลยนะคะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมหนึ่งใบค่ะอ่า แต่ถ้าอดทนให้ดีนะคะอดทนให้ได้นะคะโอกาสที่จะสมหวังหรือว่าโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ก็มีค่ะมันเหมือนกับว่าแสดงว่าคนคุยของชาวปีมะโรงนะตอนนี้ค่ะอาจจะคุยกันมานานมากๆแล้วแล้วคุณก็ยังไม่แน่คือคุณก็รอให้เขาเอ่ยปากว่าเออตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันเลยแบบนี้ค่ะอยู่ก็ได้นะคะซึ่งอาจจะนานหน่อยนะคะแต่ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะอ่า โอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของ สุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระวังค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานหนักหรือว่าการพักผ่อนน้อยนะคะด้านอื่นก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจแล้วก็ช่วงนี้แดดแรงคุณอาจจะออกแดดบ่อยแล้วก็ทำให้เป็นลมแดดหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะอากาศเนาะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะโชคลาภได้ไพ่ใบนี้นะคะคือจริงๆณัฏฐ์มองว่าอืม โชคลาภไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อนุญาตให้ซื้อแค่ใบเดียวหรือสองใบหรือไม่ต้องซื้อเลยก็จะดีมากๆเลยนะคะ คือจริงๆนัทก็รู้สึกว่าคนที่ฟังช่องณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็คาดหวังในเรื่องของการซื้อตัวเลขหรือว่าการซื้อโชคลาภหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่านัทก็ไม่ค่อยได้บอกตัวเลขไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่นัทพูดก็แสดงว่าแบบชัวร์มากๆ หรือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์แล้ว นัทยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง เดือนเกิด สิบสอง ราศี แล้วก็ดวงของคนทั้ง เจ็ด วันด้วยนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยค่ะ ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะคะ ไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ ใครสนใจอยากได้เบอร์มงคลนะคะ หรือว่า ดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้เลย ไลน์ แอด แอด นัทโทโรหกสี่ ตรงนี้เลยนะคะ หรือเอ่อติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าใน YouTube ค่ะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขอกำลังใจนิดนึง ขออ้อนหน่อยนึงนะคะ ขอความเมตตากรุณานะคะ นั่นก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ